สวัสดีครับ มาใครที่กำลังมองหาเสื้อสีดำอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ร้านเรามีนะครับ ตอนนี้สวยๆทุกตัวเป็นเสื้อยืดนะครับ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับ เป็นพื้นดำมีสกรีนแบบนี้นะครับ สกรีนแบบเดิมๆนะครับ สกรีนแบบเดิมๆทุกตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ ทุกอย่างเรารีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับรีดเรียบร้อย เป็นเสื้อยืดพื้นดำ มีสกรีนนะครับ มีสกรีนชายหญิงใส่ได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สีดำๆนะครับ สีดำๆใครที่กำลังมองหา แนวสีดำอยู่ครับตอนนี้ จัดได้เลยนะครับ จัดได้เลยนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นงานที่เราคัดมาแล้วนะครับ คัดมาแล้ว เป็นพื้นดำสกรีนทุกตัวนะครับ สกรีนทุกตัว ช่วงนี้กระแสดำมาแรงนะครับ กระแสดำมาแรงต้องจัดนะครับ ต้องจัดกันเลย มีสกรีนทุกตัวครับ สกรีนหน้าหลัง แบบนี้นะครับบางตัวก็สกรีนหน้า บางตัวก็สกรีนหลังนะครับ แต่ว่ามีสกรีนทุกตัว นะครับสวยๆนะครับ ใครที่ มองหาสีดำอยู่แต่หายากนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ เรามีพร้อมส่งนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้เลย ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไปนะครับ เป็นงาน USA นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไปนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ บางตัวก็มีสกรีนหน้านะครับ บางตัวก็ไม่มีสกรีนอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเน้นพื้นดำทุกตัว เน้นพื้นดำทุกตัว นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไปนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไป ที่กำลังมองหาสีดำอยู่ ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลย ทักมาได้เลยนะครับ พื้นดำเสื้อยืดผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับ ผู้ชายใส่ได้ ผู้หญิงใส่ได้ เลยนะครับ สินค้าที่พ่อค้าแม่ค้าต้องมีนะครับ ต้องมีครับ สีดำๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ สินค้าไม่มีขาดไม่มีตำหนินะครับ ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย เป็นดำทุกตัวนะครับดำทุกตัว สกรีนมากสกรีนน้อยก็ปนๆกันไปนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้องจัดกันเลยต้องจัดกันเลยนะครับ สวยอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างคัดมาเรียบร้อยแล้วรีดให้เรียบร้อยนะครับ สินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ แขวนขายได้เลย นี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่าง มีสกรีนทุกตัวนะครับมีสกรีนทุกตัวแต่ว่าเป็นพื้นดำทุกตัวนะครับ สกรีนหน้าสกรีนหลังบางตัวก็สกรีนหน้าบางตัวก็สกรีนหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ สินค้าพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับ สินค้าพร้อมส่งทั่วประเทศ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับตัวอย่างคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ทักมาเลยนะครับทักมากันด่วนๆเลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับ เป็นเสื้อยืด พื้นดำทุกตัว ชายหญิงใส่ได้ครับตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันไปนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันไป โอเคก็ประมาณนี้นะครับเป็นเสื้อยืดงาน USA นะครับเป็นพื้นดำล้วนๆมีสกรีนหน้า มีสกรีนหลังบางตัวนะครับสนใจก็ทักมาด่วนๆนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ